สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะชาว Aqua Life Channel เข้าสู่ รายการ Aqua Life Channel ในวันนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้นำพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับ นิตยสาร AQUA BIZ ในอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าตอบโจทย์กับ ทุกๆคนที่ทันสมัยนะคะ ในปัจจุบันนะคะ นิตยสาร AQUA BIZ ของเรานะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นเล่มล่าสุดถ้าใครติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่า เล่มนี้โดยเฉพาะเล่มนี้นะคะ ตอนนี้คือขาดตลาดหาซื้อกันแทบไม่ได้เลยนะคะ นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากในรูปแบบหนังสือที่จับต้องได้แบบนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วยังมีนิตยสาร AQUA BIZ ในรูปแบบอื่นอีกนะคะ นั่นก็คือรูปแบบของ e-book นั่นเองสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ ไม่เข้าใจนะคะคำว่า e-book ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรก็ เหมือนจริงๆแล้วเนี่ย e-book เนี่ยมันก็คือ Electronic Book นะคะหรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองซึ่ง เราสามารถที่จะอ่านได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนทางแท็บเล็ตหรือว่าทางคอมพิวเตอร์ของเราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยใน นิตยสารในรูปแบบของ e-book เนี่ยก็จะมีข้อดีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 1 เลยประหยัดทรัพยากร 2 ไม่มีน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักของ e-book ของนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบ e-book เนี่ยก็คือจะหนักเท่ากับสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเราสามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องถือไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวขาดแล้วก็ไม่ต้องกลัวเก่าด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ แวะเข้ามาลองอ่านดูกันได้สำหรับใครที่สนใจแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปหาอ่านไปลองโหลดกันได้ที่ไหนนะคะบอกเลยว่าทางนิตยสาร AQUA BIZ ของเรานะคะก็ มี ช่องทางให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ดาวน์โหลดกันนะคะไม่ว่าจะใช้ สมาร์ทโฟนในรูปแบบของ Android นะคะหรือว่าจะเป็น iOS ทาง AQUA BIZ ของเราก็มีมาอำนวยความสะดวกให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ นะคะสำหรับ คนที่ใช้ในระบบปฏิบัติการ iOS นะคะไม่ว่าจะเป็น iPhone iPod iPad นะคะพวกแท็บเล็ตต่างๆที่อยู่ในตระกูล Apple เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดกันได้นะคะใน App Store นะคะโดย ในนั้นเนี่ยก็จะมี แอปสำหรับดาวน์โหลดอยู่นั่นเอง และส่วนของ Android ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราไม่ลืมอีกหนึ่งค่ายระบบปฏิบัติการนั่นก็คือ Windows Phone นั่นเองก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Store นั่นเองค่ะ และในส่วนของการเข้าไปดาวน์โหลดแอปนะคะ ก็จริงๆเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด 3 แอปพลิเคชันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมีทั้ง Map Market นะคะ Group B นะคะ แล้วก็ C1 นะคะ 3 แอปพลิเคชันที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลด e-book กันได้นะคะ 3 ตัวนี้เลย โดยเมื่อเข้าไปใน App Store แล้วนะคะ หรือว่าเข้าไปใน ตัวดาวน์โหลดแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปค้นหาที่คำว่า MEB นะคะ MEB นะคะ แล้วก็เมื่อเจอเนี่ยก็กดดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลย และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้ทำการ Register นะคะ หรือว่าสร้าง Account ขึ้นมาเพื่อที่จะ มีบัญชีใช้ในการล็อกอินเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดนิตยสารของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเข้าไปถึงในตัวแอปแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าร้าน e-book นะคะ แล้วก็ให้กดที่รูปแว่นขยายนะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ แล้วก็ อยู่ที่มุมขวามือพิมพ์คำว่า AQUA BIZ นะคะ แล้วก็กด Search นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านิตยสาร AQUA BIZ ของเราเนี่ยในรูปแบบของฉบับต่างๆเนี่ยจะเห็นอยู่เรียงรายเลยนะคะ ใครสนใจนิตยสารฉบับไหนอยากเลือกที่จะเก็บไว้อ่าน เก็บไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้เป็น ข้อมูลอ้างอิงในการค้นหาความรู้ต่างๆ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อกันในนั้นได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะทาง AQUA BIZ ของเรานะคะ ก็มีความพิเศษให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เลือก ลองอ่านนิตยสาร งานวันกุ้งได้นะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยใครที่สนใจนะคะที่จะทำหนังสือนะคะถ้าทั้งงานหนังสืองานสัมมนาวันกุ้งนะคะ ของทางชมรมกุ้งหรือว่าแต่ละชมรมที่ได้ไว้วางใจให้ทาง AQUA BIZ จัดทำเนี่ยเราก็ได้จัดทำเป็นอีบุ๊กด้วย และที่พิเศษก็คือ ทุกท่านสามารถจะเข้าไปดาวน์โหลด ได้ฟรีนะคะ ที่จะอ่านนี่คือตัวอย่างหนังสือ นะคะ งานวันกุ้งต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่า หน้าตาแบบนี้ ก็จริงๆก็มีแจกนะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ นี่เลย แบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้เรามาทะเลใช่ไหมคะ ก็เสี่ยงมากที่จะทำให้หนังสือของเราเนี่ยเปียก แต่ถ้าหากว่าท่านมาทะเล แล้วดาวน์โหลดเก็บเป็น E-book นะคะ ไม่ต้องกลัวเปียก เพราะหนังสือไม่เปียกแน่นอน แต่ต้องดูแลโทรศัพท์ของท่านนิดนึงนะ แล้วนอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ เข้าไปดาวน์โหลดแล้วเนี่ยจะเห็นคำว่าชบาเงินนะในส่วนของคนที่สนใจที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนิตยสารงานวันกุ้งต่างๆนะคะก็กดเข้าไปในนิตยสารฉบับไหนก็ได้นะคะภายในแอปนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเห็นคำว่าสำนักพิมพ์ชบาเงินให้กดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนไปหาหนังสืองานวันกุ้งที่ท่านต้องการนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดมาอ่านกันได้ฟรีๆเลยในหนังสือนะคะก็จะมีทั้ง งานสัมมนาต่างๆนะคะมีเนื้อหาความรู้เอาไว้อ่านเพื่อใช้ในการ ประกอบความรู้แล้วก็ใช้ในการประกอบอาชีพนะของแต่ละคนเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ดีๆที่จะใช้ในการอ้างอิงการทำงานของแต่ละคนได้นะคะ เมื่อเข้าไปกด ซื้อหรือกดดาวน์โหลดฟรีนะคะเลือกหนังสือแล้วเนี่ยจะมีข้อความปรากฏว่าซื้อสำเร็จนะเพียงแค่นี้ท่านก็ กลับเข้าไปที่ชั้นหนังสือของท่านแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เลยทุกที่ทุกเวลานะคะ จริงๆนอกจากการเลือกซื้อในแอปแล้วเนี่ยทาง AQUA BIZ ของเราเนี่ยก็ยังได้จัดทำโค้ด e-book เพื่อจัดจำหน่ายด้วยนะคะนอกจากจัดจำหน่ายแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมแจกในบูธของ AQUA BIZ ตามงาน ต่างๆด้วยนะให้กับทั้งน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะ ต่างๆที่สนใจนะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษานะได้เข้าถึงความรู้ได้ง่ายดายมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ ทางนิตยสาร AQUA BIZ ของเราก็ยังมีการแจกนะโค้ด e-book ทางแฟนเพจของ AQUA BIZ อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นโค้ด1เล่มนะคะโค้ดสมาชิก3เดือน6เดือนหรือ1ปีเราก็มีการทำกิจกรรมเพื่อแจกกันด้วยแต่ว่าถ้าใครได้รับโค้ดไปแล้วจะใช้อย่างไรอันนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย หน้าตาของโค้ดที่เราจะแจกนะถ้าใครเคยได้ไปแต่ว่าใช้ไม่เป็นยังเก็บไว้อยู่ดูคลิปนี้รับรองเลยว่ามีประโยชน์แน่ๆเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะคะ เมื่อสมัคร Account เสร็จแล้วจากที่ได้อธิบายไปเมื่อข้างต้นนะคะของ แอปพลิเคชันที่ได้ติดตั้งไปนะก็กดเข้าไปในร้าน e-book มุมขวาบนมือนะคะเข้าไปที่อื่นๆด้านล่างขวามือนะคะแล้วก็กดเลือกสแกนโค้ดนะจากโค้ดที่เราได้แจกไปเนี่ยแหละจากนั้นเนี่ยก็เปิดกล้องเพื่อสแกนโค้ดแล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีรูปหนังสือที่ได้รับแจกนะคะจากโค้ดให้กดรับได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย หนังสือที่ท่านได้สแกนจากโค้ดเนี่ยก็จะ เด้งขึ้นมาอยู่ในชั้นหนังสือก็สามารถเปิดอ่านได้เลยนะคะง่ายดายมากๆนอกจากนี้ก็ยังสามารถเปิดอ่านได้ทั้งกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กนะคะได้อีกด้วยโดยเข้าไปที่ www.
mebmarket.com นั่นเองค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะเข้าไปติดตามกันได้นะคะ1 Account เนี่ยสามารถเปิดอ่านได้พร้อมกันทั้งทุกๆ อุปกรณ์เลยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน PC โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ได้หมดเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ เห็นหรือยังคะว่าง่ายๆเพียงแค่นี้เนี่ย ท่านก็สามารถที่จะได้สนุกเพลิดเพลินกับการอ่านนิตยสาร AQUA BIZ นิตยสารเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ เข้าถึงได้ทั้งทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถที่จะนำข้อมูลไปใช้ได้ทั้งทำค้นหาข้อมูลเพื่อนำไปทำรายงาน ไม่ต้องพกหนังสือเล่มใหญ่ๆนำเป็นตำราให้หนักกระเป๋าอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกๆท่านสนุกกับการอ่าน E-book ของนิตยสาร AQUA BIZ นิตยสารเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีที่สุดในประเทศไทยกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้บรรยากาศดีๆ แบบนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ